ไหม โอเคไหม เอาไหมคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมพีทวัชรนนท์ศรีเดือนครับผม รับบทเป็นโยธาครับ
สวัสดีครับ เตนนท์เตชพัฒน์นะครับ รับบทเป็นแซมครับ
อ่า ได้มาทำงานร่วมกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ทำงานร่วมกันครั้งแรก
โอ้ ใช่ ก็คือสำหรับผมนะครับ ก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆ แต่ถือว่าโชคดีมากๆที่ได้พี่เตเป็น partner คู่ partner ครับ แล้วก็มีพี่ๆทุกคนคอยสนับสนุน แล้วก็คอยชี้แนะครับผม
ก็ผมนะครับก็ happy ครับที่ได้เจอน้องพีทแล้วก็เจอเพื่อนๆทุกคนในเรื่องนะครับ ก็เรื่องนี้พวกเราทุกคนพยายามตั้งใจทำออกมาให้ได้ดีที่สุดครับ ก็เป็นเรื่องแรกของน้องพีทด้วยน้องพีทเนี่ยตั้งใจมากนะครับ ในการเล่นซีรีส์เรื่องแรกของเขาก็ทุ่มเททุกอย่างก็ทั้งแรงกายแรงใจเป็นไงโอเค happy
ใช่ สนุกมาก
ภาพที่เห็นออกมานี่คือโอเคเลยไหม
โอเค รู้สึกแบบดีใจมาก คือพอเห็นแล้วตื้นตันอ่ะ คือน้ำตาจะไหลอ่ะ
อืม
ครับ
นี่นั่งดู trailer กับพีทก็ happy มากเนาะคือตอนนี้อยากให้ทุกคนนะครับรอติดตามวันที่
ใช่
สิบห้า นี้แล้วนะครับ ว่าซีรีส์ของพวกเรานะครับจะครบรสขนาดไหนแต่รับรองแน่นอนว่าถูกใจแฟนๆแน่นอนครับ
ครับผม
เพียงชลาลัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ Star Hunter สำหรับเราอ่ะ การที่เข้ามาในโปรเจกต์เนี้ยกดดันไหม
โอ้ ก็ส่วนตัวผมก่อนเลยนะครับ ผมกดดันมากถึงมากที่สุดเลยครับ อย่างที่ผมบอกไป เพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่เคยผ่านการแสดงละครสักเรื่องนึงเลย ไม่เคยมีประสบการณ์เลย ก็กลัวว่าจะเออมาเป็นแบบจุดด้อยของเรื่องนี้ครับ เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็คือเคยผ่านงานแสดงมาแล้วเนาะ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ผมต้องแบบ improve ตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะแบบให้เท่ากับพี่ๆทุกคน แล้วก็เอ่ออยากที่จะแบบทำออกมาให้ดีที่สุดอะ เพราะว่ามันเป็นผลงานชิ้นโบแดงของค่าย Star Hunter เลยใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อโชคดีที่พี่ๆเขาคอยสอนคอยแนะนำครับ ก็ถือว่าโอเค
พี่เจเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนผมนะครับก็ถามว่ากดดันไหมก็มีบ้างครับ ในการถ่ายทำก็จะมีกดดันบ้างบางฉากที่มันค่อนข้างจะยากเงี้ยเราก็จะแอบกดดันนิดนึงแต่ด้วยความที่พวกเราเป็นเหมือนครอบครัวกันถึงแม้เราอาจจะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานนะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะสนิทกันไวมันเลยทำให้การทำงานของพวกเราเนี่ยมันง่ายแล้วเป็นระบบระเบียบทุกอย่างคือแบบ perfect แน่นอนรับรองว่าเรื่องนี้ถูกใจแฟนๆแน่นอนนะพี่
ถูกใจแน่ๆครับ
ครับ
อ่าการทำงานของพี่เจกับพี่พีทอะเป็นยังไงบ้างเราต้องแบบมีการแบบเวิร์กช็อปอะไรแบบแยกคู่ต่างหากไหมตอนที่ก่อนที่เราจะถ่ายทำ
เอ่อ ก่อนหน้านี้คือผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมกับพี่เตอะไม่ค่อยสนิทกันตั้งแต่วัน fitting แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ กดดันนะก็คือการที่เราไม่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ใช่
แล้วก็มาต้องต้องมาแสดงวายมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นสำหรับครั้งแรก แต่ว่าทุกครั้งที่ได้เจอกับพี่เตได้เวิร์กช็อปกันก็คือพี่เตเขาเป็นคนที่ใจดีแล้วคอยแนะนำผมมาตลอด ผมก็รู้สึกว่า แบบผมดีใจที่ได้เจอพี่เจพี่พี่เต
อ่าพี่เจ
เอาพี่เต
อ๋อโอเคพี่เต
ดี ดีใจที่ได้เจอพี่เตครับ แล้วก็รู้สึกว่า ดีนะที่ได้มีพี่เตอยู่
ก็สำหรับผมแหละครับก็ ก็มีเวิร์กช็อป ให้พวกเราเยอะขึ้นให้พวกเราได้สนิทกันมากขึ้นแล้วก็พีก็แวะเวียนมานอนด้วยที่บ้านบ่อยๆก็ค่อนข้างจะคลิกกันได้ไว
อ่า
อ่าเพราะด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันสองคนมันอาจจะมากกว่าคำว่าเวิร์กช็อปคือเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในพื้นฐานของความเป็นพีทแล้วพื้นฐานของความเป็นเต
ใช่ ใช่
ก็ค่อนข้างจะได้เวลาตรงเนี้ยที่ทำให้เราได้จูนกันได้ไวขึ้นมันทำให้การทำงานน่ะมันง่ายครับ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับก็ รับรองว่าเตกับพีทเนี่ย ในเรื่องกับชีวิตจริงอ่ะเหมือนกันแน่นอนใช่ครับ
เฮ้ยเหมือนกันคือยังไง
เหมือนกันคือ
เอ้ย <laughs>
เอ้ย
อ่ะเรียกว่าคุณทั้งสองคนก็พยายามทลายกำแพงว่าจะเข้าหา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่ะแล้วอย่างในซีรีส์อย่างเงี้ยโอเคมันจะต้องมีความแบบว่าฉาก เอ็น ซี หรือว่าฉากอะไรอย่างเงี้ยเราแบบทำการบ้านหนักไหม
โห
ก็ตอบตามตรงเลยว่า ผมก็คุยกับน้องตั้งแต่วันแรกๆแล้วว่าพีท พีทโอเคไหมแบบเนี้ยเราเราจะมีแบบแผนในการเล่นแต่สุดท้ายแผนที่เราเตรียมไว้มันไม่ได้ใช้เพราะว่าเราเล่นด้วย inner จริงๆใช่สิ่งที่เราเตรียมไว้คือไม่ได้แสดงแต่สิ่งที่แสดงออกไปคือมันว้าวกับสิ่งที่เตรียมไว้
ใช่ ทุกอย่างมันอยู่ข้างใน ใช่ ก็อืม
คือแบบ
ใช่ครับ
มันแบบ
ครับผมก็คือ
ใช่
ผม เครียดมากเลยตอนที่ได้เข้ามาแล้วก็
อ่า
ทุกคนก็บอกว่าแบบเอ้ยฉาก เอ็น ซี นะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยพร้อมกับตอนนั้นครับ แล้วผมก็คิดว่าผมต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะแบบทำตรงนี้ให้ดีที่สุด ครับผมจนก่อนถ่ายซีนนั้นเนาะ ก็รู้สึกว่า หุยกลัวทำไม่ได้จังเลย กลัวทำแบบออกมาไม่ดี
แต่พีทมีพี่ไง
ใช่
พี่ก็คอยซ้อมให้พีทก่อนจะเข้ากล้องเนี่ยผมกับพีทก็จะแบบ
ใช่
ประมาณนี้นะพีทเดี๋ยวบิดอย่างนี้นะบิดเออเอออย่างนี้นะ
เดี๋ยวต้องอย่าง ใช่ ผมผมต้องแบบ ต้องเรียกมาซ้อมต้องแบบหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าผมแบบ
เดี๋ยวเก่งเดี๋ยวเก่ง
ตั้งใจทำอยากที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใช่
แล้วก็ หลังจากที่ถ่ายไปผมมาดู playback ผมพูดตรง ๆ เลยว่า ผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก แล้วก็ภูมิใจในพี่เตด้วยที่แบบเราช่วยกัน
อ่ะยินดีครับ
เราช่วยกันแบบสร้างศิลปะนี้ขึ้นมาแล้วอยากให้ทุกคนติดตามดูครับ
ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
ซีรีส์ on แล้วถ้าซีรีส์ on แล้วพอมีหมัมหมี่หรือยังน้องพีท
โอ้โห เอาจริงๆเราสองคนนะครับรอแม่ๆนะครับสร้างด้อมให้พวกเราอยู่
เออ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับก็
ใช่
วอนแม่ๆนะครับก็ฝากเตพีด้วยนะครับเรายังไม่มีบ้านสิงสถิตก็
ใช่
ฝากสร้างบ้านให้พวกเราอยู่ด้วย
เออแปลกๆนะ มันเหมือนเล่ร่อน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ให้ให้
<laughs>
อ่ะ
น้องพีทอ้อนหน่อยสิอ้อนอ้อนหามัมหมี่หน่อย
อ่าอ้อนแม่
เออแม่ๆครับ ยังไงก็สร้างด้อมให้พีทเตด้วยนะครับ เราไม่มีที่อยู่เรา home homeless
ๆใช่โฮม คือตอนนี้ต้องขออาศัยแบบมอสแบงค์นอน
<laughs> จริงต้องอาศัยนอนครับ
ก็วอนแม่ๆนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
พี่เชื่อว่าหลังจากนี้แน่นอนด้อมเตพีต้องมาแล้วแน่ๆนอนอ่ะ
ครับ ได้ครับ
สุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจสำหรับ อี พี หนึ่งสิบห้ามิถุนายนนี้
ครับผมก็ผมส่วนตัวผมผมก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็อยากที่จะฝากแฟนๆ เพียงชลาลัย แล้วก็แฟนๆ Star Hunter ทุกคนติดตามวันที่ สิบห้า นี้ให้ดีครับ เพราะว่าทุกคนทำงานเต็มที่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็นักแสดงทุกคนทำงานเต็มที่จริงๆครับ แล้วก็อยากจะให้รอชมเนาะวันที่ สิบห้า
ใช่ครับ
วันที่ สิบห้า มิถุนายน ห้าทุ่มนะครับ ที่ช่องวันครับ แล้วก็เวอร์ชัน uncut
ห้าทุ่มสี่
ห้าทุ่มสี่สิบห้า ที่ไอชีอีครับผม
ก็อยากจะฝากนะครับก็พวกเราทางค่าย Star Hunter นะครับทุกคนตั้งใจมากนะครับที่จะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันครับยังไงนะครับก็รับรองนะครับทุกคนได้รับชมอย่างจุใจแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ insert หน่อยลูก
โอ้ยผมปิว
แปะละ <laughs>
ผมอ่ะ
อุ้ย
อันนี้เหรอ
ทำไมลูกมันบอกก่อนแฟนเดี๋ยว